ในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้าง อย่างที่เราเกริ่นกันไปตอนแรกแล้วค่ะว่าจะมีงานการแข่งขัน
ครับ
Amazean Jungle Thailand by UTMB 2023 วันนี้เนี่ยเป็นหนที่2ค่ะ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ จะจัดขึ้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เห็นว่าหนนี้เนี่ยจัดยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาได้มาพูดคุยกันในภาคของมุมมองของภาคธุรกิจของผู้ประกอบการกันบ้างนะคะว่างานนี้เนี่ยจะส่งผลดีพันผือต่อภาคธุรกิจบ้าง โดยเราจะได้รับเกียรติพูดคุยค่ะ กับคุณวลัยพันธ์แซ่เจ้า กรรมการสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงหรือว่าคุณลิ้นนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลินคะก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะให้คุณลินพูดถึงการท่องเที่ยวของอำเภอเบตงในช่วงนี้ค่ะว่าภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อช่วงนี้นะคะก็จะมีงาน แห่พระอะค่ะก็จะมีชาวมาเลเข้ามาเที่ยวเยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือช่วงนี้ก็คือตอนนี้ก็คือโรงแรมเต็มค่ะ
อืโรงแรมเต็มการท่องเที่ยวคึกครื้นดีไหมคะ
นี่ นี่ได้ยินเสียงไหมคะเนี่ยพระเพิ่งผ่านหน้าบ้านไป
อ๋อได้ยินครับผมได้ยิน
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็คือมาเลก็คือมาไหว้เจ้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วส่วนใหญ่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามานิยมเที่ยวในเมืองเบตงนะครับเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนครับ
ค่ะ
อ่าเมื่อสมัยก่อนก็คือก่อนหน้านี้จะเป็นมาเลใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือเริ่มมีคนไทยมาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม ตอนนี้แล้วมีเรียกว่ากลุ่มช่วงอายุส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มช่วงอายุไหนคะที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในพื้นที่
ถ้าสำหรับเป็น ผู้เป็นประมาณ50ขึ้นค่ะ
อื
อ๋อก็
คนไทย
มครับ
จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่อ่าค่ะ
นะคะ
แล้วชาวต่างชาติล่ะคะ
ถ้าชาวต่างชาตินี่จะมาแนวเป็นแบบครอบครัวค่ะ
อืก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นครอบครัวนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ
คนไทยก็ยังมาเที่ยวเยอะอยู่นะคะ
ยังพอมีค่ะ
ค่ะค่ะคุณลินคะทีนี้ถ้าเรามองในมุมมองของผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวกับการจัดงาน Amazean Jungle Thailand by UTMB ครั้งนี้ที่จะจัดขึ้นทราบว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่จะมาจัดที่อำเภอเบตงจะส่งผลดียังไงกับภาคธุรกิจการท่องเที่ยวบ้างคะ
สำหรับการจัด Amazean Jungle Thailand ใช่ไหมคะ by UTMB ค่ะก็จะดึงคนเข้ามาที่อำเภอเบตงมากขึ้นทำให้อำเภอเบตงเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
มีนักวิ่งนักกีฬาค่ะประมาณ 2,000กว่าคนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีผู้ติดตามอีกประมาณ2,000กว่าก็จะทำให้
อืม
อืมครับ
ตอนนี้คือโรงแรมก็คือเต็มเต็มเหมือนกันก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของ
ค่ะ
ของเบตงได้ค่ะ
อืมการวิ่งนี่เราจะมีกิจกรรมเป็นแนวไหนคะการท่องเที่ยวกีฬาไปด้วยชมวิวไปด้วยทราบว่าคุณหลินวิ่งด้วย
อืม ครับ
<laughs> ใช่ค่ะก็คือวิวสวยวิวสวยแบบ
ค่ะ
ครับ
อืม
ทางดีค่ะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือทาง
ค่ะ
Amazean Jungle Thailand นะคะเราก็จะมีกิจกรรมจัดคู่ไปคู่ขนานไปด้วยค่ะ
อืมค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะคุณหลินลองแนะนำค่ะเผื่อมีคนสนใจ
อ่า เป็น Amazing เบตง Festival นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีการประดับไฟทั่วทั้งเมืองเบตงค่ะ
อื ม
อืมครับ
แล้วก็มี OTOP Expo
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเทศกาลอาหารเบตงค่ะมีร้านค้าที่ร่วม ร่วม 100กว่าร้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมวิ่งเที่ยวเช็คอินที่เบตงนะคะจะเป็นการแจกเสื้อ แล้วก็จะมีกิจกรรมแข่งขันยิงธนูโบราณค่ะเป็นกิจกรรมที่จัดคู่ไปกับ
อืม
Amazean Jungle Thailand by UTMB ค่ะ
ครับคุณหลินครับสำหรับงาน
อืม
Amazean Jungle Thailand ครั้งนี้ครับผมกับการพัฒนาเศรษฐกิจของอำเภอเบตงตอนนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือร้านอาหารเองหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเองเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็คือมีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรองรับ เทศกาลวิ่งเนี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะก็คือทุกคนก็คือตื่นเต้นค่ะเพราะว่าจะ มีนักกีฬามาจากหลากหลายประเทศแล้วก็ตัว
อืม
นักวิ่งที่มาจากประเทศไทยเองด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วทราบว่ารอบแรกเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจากการที่เราได้สัมผัสกิจกรรม Amazean Jungle Trail ในรอบแรกเป็นยังไงบ้างคะคุณหลินช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อรอบแรกก็คือเอาจากมุมมองของคนที่เคยอยู่เบตงแล้วก็ไม่เคยเจอ คนที่มาวิ่งเยอะขนาดนั้นมาก่อนนะคะก็คือตื่นเต้นนิดนึงตื่นเต้นมากที่แบบว่าอยู่ก็มีคนมาเที่ยวเบตงเพราะว่าเบตงเป็นเมืองที่แบบว่าถ้าคนไม่ตั้งใจมาก็คือเขาก็จะไม่มาอยู่แล้วเพราะไม่ใช่ทางผ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็คือตื่นเต้นแล้วก็ สำหรับเส้นทางวิ่งก็คือ ดีค่ะเขาว่าโหดกันแต่ก็ถ้าเกิดตั้งใจซ้อมมาก็ยังไงก็จะจบค่ะ
ค่ะ อืม
วิ่งจบ
อืม
ปีนี้แสดงว่าต้องมีคนเข้ามาเยอะกว่าปีที่แล้วแน่เลยค่ะ
เยอะค่ะจากตัวเลขที่เขาบอกกันนะคะ2,000กว่าคนค่ะนักกีฬาแล้วก็มี
อืม
ชาวต่างชาติมาวิ่งด้วยโดยเฉพาะมาเลกับสิงคโปร์ที่จะเป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุด
ค่ะ อืมทราบว่าปีนี้เป็นการวิ่งแบบระหว่างสองประเทศเลยตั้งแต่ไทยแล้วก็ไปถึงมาเลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะมีสองรูทค่ะที่วิ่งข้ามประเทศ
อืมค่ะคุณลิง
ก็คือ
ค่ะ
ระยะ50โลกับระยะ160โลค่ะ
อื
อืมครับแล้วในส่วนของคุณหลินเองนี่วิ่งระยะทางเท่าไหร่ครับ
ม ค่ะ
อ๋อปีนี้ลง50ค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
โอเคค่ะ คุณลินคะทีนี้อยากจะพูดในเรื่องของภาคมุมมองของภาคธุรกิจกันบ้างว่าเราได้มีการคาดการณ์มูลค่ารายได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงของการจัดงาน Amazean Jungle Thailand by UTMB ครั้งนี้เราได้มีการคาดการณ์การเข้ามาของรายได้ยังไงบ้างคะ
เออค่ะตอนนี้คาดการรายได้อยู่ที่150ล้านบาทนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ในตัวเนี้ยคือจะคำนวณมาจากที่พักกับร้านอาหารบางส่วน
อืม
ตามมาตรฐานคือเรายังไม่คำนวณถึงแบบเงินที่เขาใช้จ่ายอย่างอื่นแบบพวกของฟงของฝากอะไรเงี้ยเรายังไม่คำนวณทีค่ะ
อืม นี่ก็คือสมมุติว่าเป็นเรื่องของที่พักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มีการได้จองกันไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะต้อง150ล้านบาทแน่ๆแหละที่จะเข้ามาในพื้นที่นะคะทีนี้ค่ะคุณลินคะอยากจะให้คุณลินมีอะไรอยากจะบอกกับ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าขอความร่วมมือในส่วนของผู้ประกอบการโดยเฉพาะด้านของการท่องเที่ยวหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับในงานในครั้งนี้ค่ะกับการที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวค่ะมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
เออก็คือมีการกำชับไปแล้วนะคะว่าจะไม่อยากให้ขึ้นราคา
ค่ะ
ในช่วงนี้ให้ขายแบบราคาเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้ทำการ
ค่ะ อืม
ประชาสัมพันธ์ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
เพื่อเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะจะได้นักท่องเที่ยวนักกีฬาที่มาก็จะได้ มีความประทับใจในตัวเบตงแล้วก็รู้ว่าเบตงอ่ะน่ารักแค่ไหนค่ะ
อืมครับแล้วก็อยากจะให้คุณหลินเนี่ยเชิญชวนให้คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเชิญชวนมาเที่ยวเบตงหน่อยครับผม
อืม ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่า เชิญชวนยังไงดีก็คือเบตงเป็นเมืองเล็กๆนะคะที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาอากาศดีอาหารอร่อยแล้วก็ผู้คนก็จิตใจดีค่ะขอเชิญชวนทุกคนมาลองเที่ยวเบตงสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะติดใจค่ะ
อืม คร
อืมัเชิญชวนกันแล้วทีนี้อยากให้คุณหลินพูดถึงการเตรียมความพร้อมของภาคธุรกิจว่าเรามีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมากน้อยขนาดไหนคะปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะ
บ <laughs>
เออปีนี้ตอนนี้คือก็เริ่มมีการจัดไฟแล้วนะคะจะเป็นของส่วนของทางผู้จัดงานส่วน
ค่ะ
ภาคธุรกิจ ก็คือมีการเตรียมพร้อมเตรียมรองรับคนจำนวนมาก
ค่ะ
อยู่แล้วค่ะเริ่
อืม
มจัด พวกของกินของใช้สั่งเข้ามาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคุณหลินเนี่ยในการวิ่งระยะวิ่ง Jungle Trail ครั้งนี้นะครับผมวิ่งระยะทาง50เมตรในการเตรียมความพร้อมของคุณหลินเองนะครับผมเองตรงนี้ครับมีความพร้อมยังไงบ้างครับ
ค่ะ วิ่งถึง 50กิโลเลยนะคะ
ดีเหรอคะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็ต้องซ้อมอะค่ะก็ซ้อมมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ซ้อมมาอยู่แล้วก็คือพยายามวิ่งให้จบ
อืม
แต่ถ้าไม่จบก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับ
แปลว่าตอนนี้ก็คือเตรียมความพร้อม
<laughs> ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหลินมากนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเรียกว่าเป็น ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในกิจกรรมการแข่งขัน Amazean Jungle Thailand by UTMB ครั้งที่ 2 ปีนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่แน่นอน คุณหลินพร้อมภาคธุรกิจก็พร้อมใช่ไหมคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ